สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ นี้มาดูภาพมุมสูงครับ บรรยากาศหน้างานโดยรวม นี่เลยครับ แท็กเตอร์ ดี ห้า ครับ แคท ดี ห้า ผู้ควบคุมก็จะเป็นทางฝั่งของตีเล็กสายมันครับ เปิดชั้นเลนออก เพื่อจะให้คุณพลรถขุดนี่ล้วงเอาพื้นแข็งขึ้นมาให้ได้ระดับครับไล่โคลนออกไปก่อน จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดหน้างานแล้วครับ ไล่เช็คระดับแล้ว ตีเล็กเปิดเลนออกไป วางใบมีดแล้ว เปิดโคนออกไปยาวๆครับ โชเฟอร์จำเป็นครับ เข้าเวรแทนป๋าอ้วนเลนตรงนี้ก็จะเริ่มหนืดแล้วครับ เนื่องจากตากแดดไว้พอสมควร ถอยยาวไปครับ โอ้ ดันมาเต็มใบมีดเลยครับ โคนตรงนี้ก็จะเริ่มแห้งแล้วครับ ไปดูทางฝั่งของรถขุดกันบ้างครับ คันนี้ก็จะเป็นซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ Super เอ ซี อี ปรมาจารย์สายโหดของเราครับ บาเจาะ วันนี้มาทอยทรายกันชิวๆกันหน่อย ถอยทรายไล่ระดับครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นพี่ตูมตามครับ โกเวโก เอส เค สองร้อย Super X แนวร่วมฟ้าบันดาล จากอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มากระจุกกันอยู่ตรงนี้สามคันครับ ตรงกลางนี่ก็เป็น ซานี่ เอส วาย สองร้อย ซี ครับ บังคับโดยโชเฟอร์ใหม่ป๋ายา นี่แหละครับ ถอยทรายไล่ระดับ เข้ามุมครับ คันนี้เมื่อก่อนก็จะเป็น ท่านเปาแล้วครับควบคุม ตอนนี้ก็จะเป็นป๋ายารับบทแทน ถัดมาเป็นซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ครับพี่ต้น สายชิวประจำทีม บรรยากาศโดยรวมครับ ฝั่งบนคันนี่ก็ คึกคักเหมือนกันครับ โกเบโก เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม เป็นทางฝั่งของเสียฟอร์ดครับทีมงานคู่บุญ ตักดินขึ้นดัมครับ กับบรรยากาศสบายๆครับ อ่าปล่อยตัวครับ ยืนรับดินกันบนถนนชิวๆเลยครับ แนวร่วมหกล้อทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง จุดเทนี่ก็ ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรครับ เทตามฝั่งนี่แหละ ก็จะวิ่งมาเทตรงขอบฝั่งห้วยนี่แหละครับ นี่จุดเทดินนะครับ ตามฝั่ง อ้าว เสียแทนเป็นอะไรเกมหรือเปล่า เรียบร้อยครับ น่าจะถอยลงมาลึกเกินไปนะครับ ถ้าไม่ระวังนี่มีร่วงลงสระได้ หวาดเสียวเหมือนกันครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ